สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Fortuner นะฮะ เป็นตัว สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับ ติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดได้หลายจุดนะฮะ เนี่ย อันนี้เปิดจะเราจะเปิดผ่านกุญแจนะครับ กุญแจเปิดผ่านด้วยการกดนะครับ
คลายล็อกครับ
Unlock นะฮะ สามครั้งหนึ่งครับ สองครับ สามครับ ฝาท้ายจะเปิดขึ้นเองนะครับ แบบนี้ฮะ อันนี้เป็น step แรกเปิดผ่านรีโมทนะครับ ต่อมาเราจะปิดนะฮะ ผ่านนี่ฮะ ผ่านตัวมือเปิดนะครับ ตรงนี้ฮะ เห็นรูปไหมฮะ เนี่ยครับ รูปฝาท้าย ตัวนี้สามารถกดนะครับ เพื่อจะให้ฝาท้ายปิดลงได้ฮะ ปิดฮะ เช็คกันหนีบนะฮะ ถ้าในกรณีมีวัตถุกีดขวางฮะ เห็นไหมกันหนีบ กันหนีบรุ่นใหม่ พอโดนปุ๊บ กันหนีบจะเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับ อันนี้คือกันหนีบรุ่นใหม่นะครับ อ่า โอเคครับ ปิดครับ นี่นะครับ โชคนะฮะ ติดสติ๊กเกอร์กันหนีบมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ ปิดเรียบร้อย โอเคครับ ต่อไปเซ็นเซอร์เท้าฮะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์เท้าด้วยฮะ เตะผ่านเซ็นเซอร์เท้าได้นะฮะ ในกรณีกุญแจอยู่กับตัวนะฮะ ช่างเตะแล้วนะฮะ มุมซ้ายนะครับ พอเตะปุ๊บ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ โอเค เตะปิดฮะ เตะปิดในตำแหน่งเดิมนะครับ โอเคนะครับ เตะปิดเรียบร้อย ต่อไปเราจะให้ดูสวิตช์ประตูหน้านะครับ ไปช่างเดินมาที่ที่ประตูหน้าเลยฮะ เปิดไฟหรี่ไปด้วยครับ พอเราเปิดไฟหรี่เราจะเห็นว่าสวิตช์จะอยู่ตรงนี้ฮะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินฮะ นี่ฮะ ตัวนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ เราสามารถกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ฝาท้ายเปิดได้ด้วย แล้วก็ปิดได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างกดครับ นี่ฮะ กดแล้วนะฮะ ฝาท้ายก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ กดปิดฮะ ภาพมีการปรับอัตโนมัตินะครับ อาจจะเป็นเดี๋ยวเข้มบ้างสว่างบ้างนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดและเปิดผ่านรีโมทอีกทีนึงครับ ด้วยรีโมทนะฮะ ด้วยรีโมทเลยคราวนี้ครับ เมื่อกี้เราเปิดผ่านรีโมทไปแล้วฮะ กดเหมือนเดิมครับ ฝาท้ายเปิดแล้วครับ เดี๋ยวพอเปิดสุดนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดผ่านรีโมทได้เหมือนกันครับ ปิดฮะ กดที่เดิมนะครับ unlock สามครั้งนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้ Fortuner อยู่นะฮะ สนใจที่จะอัปเกรดฝาท้ายนะครับ นะครับ นี่ฮะ เปิดผ่านสวิตช์ตรงฝาท้ายก็ได้นะครับ นี่ฮะอัปเกรดฝาท้ายให้เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นโช้ครุ่นใหม่กรดูดบนนะครับ โช้คมีลักษณะแบบนี้ฮะตัวใหญ่นะครับ รับประกันสินค้าหนึ่งปีนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ ตรงนี้ฮะสวิตช์เดิมนะครับเราสวิตช์ปิดตรงนี้ได้ด้วยนะฮะครบเลย โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามมันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ